แจ้งทายาทอสสอสม เงินเข้าบัญชีแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับ แจ้งทายาทของอสมที่เสียชีวิตนะครับว่า สมาคมฌกสอสมโอนเงินเข้าบัญชีทายาทแล้วนะครับ ที่เมื่อต้นเดือนบอกว่า ใน ช่วงรอบรับรองเดือนกันยายน 65 นะครับสมาชิกอสมเราเสียชีวิต จะได้รับเงินสงเคราะห์นะครับที่เป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับจำนวนเงินโดยประมาณก็คือ 446,724 บาท แล้วก็ทางสมาคมก็จะโอนเข้าบัญชีทายาทใน ช่วงก่อนวันที่ 23 กันยายน 2565 ตอนนี้สมาคมฌกสอสมแจ้งแล้วนะครับ จ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนกันยายน 65 วันที่ 21 กันยายนนะครับโอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับผู้ที่มีเอกสารครบนะครับ จำนวนเงิน 430,676 บาทนะครับเพราะว่าเงิน ไม่พอให้หักอีก 16,048 บาทนะครับก็เท่ากับว่า ได้รับเงินร้อยละ 96.41 นะครับเหลืออีก 16,000 นะครับ ก็จะ รอเก็บแล้วก็จะจ่ายให้เข้าบัญชีทายาทภายใน 90 วันนับจาก วันที่ 21 กันยายนเป็นต้นไปนะครับ ก็ดูแลทายาทของอสสอสมเราที่เสียชีวิตด้วยนะครับว่า ได้รับเงินสงเคราะห์หรือยังนะครับแล้วก็ดูแลกันมีอสมถามหมอชาตินะครับว่า ท่านอาจจะยังไม่รู้จริงๆนะครับว่าช่วงนี้ เงินฌาปนกิจนะครับของฌกสอสมเนี่ยได้กี่บาทนะครับ ท่านฟังคลิปนี้แล้วท่านก็จะโอเคแล้วนะครับ ว่า สมาคมฌกสอสมของเรานะครับได้ดำเนินการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกนะครับอสมทั่วไทยร้อยรวมใจดูแลกันก็คือเพื่อนช่วยเพื่อนนั่นเองนะครับ เงินฌาปนกิจสงเคราะห์มอบให้กับทายาท ในรอบเดือนกันยายนนี้ปกติจะได้ 446,724 บาทนะครับยังหักไม่ได้ ดังนั้นที่หักได้แล้วก็จ่ายเลยนะครับโอนเข้าบัญชีทายาท 430,676 บาทเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2565 นะครับบางคนบอกว่า ได้รับช้าขึ้นอยู่กับท่านส่งเอกสารครบ หรือไม่ ท่านส่งเอกสารไวหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านส่งเอกสารครบส่งเอกสารไวนะครับก็อยู่ในรอบการพิจารณาก็จะได้รับเงิน เข้าบัญชีทายาทนะครับในรอบถัดไปนะครับโดยปกติแล้วไม่เกิน30วันนะครับโดยปกติแล้ว แจ้งยอดมา ประชุมช่วงต้นเดือนนะครับหลังจากประชุมก็ หลังจากหักค่าบริการในรอบถัดไปก็จะได้เงินโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจหรือหลายๆท่านอาจจะยังสงสัยอยู่นะครับ ฌกสอสมอสมทั่วไทยร้อยรวมใจดูแลกันเป็นสวัสดิการที่แท้จริงเลยนะครับพี่น้องครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่า ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสม หมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ